สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะพบกับช่อง Chotika Channel อีกแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มากินส้มตำบ่ได้มากินอาหารให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะแต่วันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันฮาโลวีนพร้อมเนาะอันใส่ชุดจังซี่ไม่ใช่นางตานีเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ฟ้าสิมาเฮ็ดอันกระทงค่ะพี่น้องที่จริงเราก็ซื้อก็ได้เนาะไม่ต้องทำยากแต่ว่าฟ้าอยากลองเฮ็ดงานฝีมือเบิ่งค่ะพี่น้องว่าจะทำได้ไหมนะคะพี่น้อง ซึ่งดอกไม้ของฟ้านะคะก็จะมี ดอกกล้วยไม้นะคะพี่น้องสีม่วงแล้วก็สีเหลืองจ้ะนะคะสวยๆใบตองเฮียละ นี่นะคะก็จะมีดาวเรือง อันนี้ดอกยังพี่น้อง แล้วก็ใบเตยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อุปกรณ์ของฟ้าก็จะมี แน่ๆเลยนะคะเทียนธูปนะคะพี่น้อง แม็กค่ะแม็กเอาไว้เย็บกระทงนะคะเนาะแล้วก็จะมี เข็มนะคะเข็มหมุดนะคะเอาไว้กลัดนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็น ไม้จิ้มฟันก็ได้พี่น้องเขาหักเคิงเอาไว้เสียบนะคะ แล้วก็ ใบตองกล้วยค่ะพี่น้องคะอ้อมข้างอ้อมแอวเลย ก็น้องๆนะคะน้องสาวเอามาฝากน้ำแล้วก็ ซื้อมาด้วยนะคะคือที่จริงเราซื้ออุปกรณ์มาเนี่ยมันก็เยอะนะคะพี่น้องคะแต่ว่าฝ่ายอยาก ลองทำงานฝีมือเบิงนะคะว่าจะทำได้ไหมนะคะเพราะว่าเคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำโดนแล้วนะคะพี่น้อง วันนี้จะทำ4กระทงค่ะ4กระทงเลยกระทงใหญ่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะพี่น้องไว้ติดตามชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมใบตองกันก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เราจะใช้ ความกว้างของใบตองนะคะ6เซนนะคะ6เซนนะจ๊ะ6เซน ปึ๊บ ความยาวเราก็จะใช้ประมาณ20เซนนะคะเพื่อนๆกว้าง6ยาว20หรือว่า18ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพับกันนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะฟ้า อันนี้จะเป็น6เซนนะคะพี่น้อง ความกว้าง6เซนนะคะแล้วฟ้าจะพับ ซ้อน2ใส่กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น5เซนนะคะพี่น้องฟ้าเตรียมไว้นะคะ5เซนที่ฟ้าจะมาทำเป็น แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู6เซนกันก่อนนะคะ พับครึ่งค่ะหาจุดศูนย์กลางนะจ๊ะ ปึ๊บ มองเห็นใช่ไหมคะ อันนี้5เซนเอาไว้ก่อนนะ จะประมาณนี้นะคะเราพับครึ่งแล้วใช่ไหมคะ ก็ พับเฉียงลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็พับลงชั้นที่2นี้นะคะพับเฉียงค่ะ นี้นะพับเฉียงแล้วก็พับลงมาอย่างนี้นะคะเราจะได้ ประมาณนี้นะคะจากนั้นฟ้าก็จะตัดค่ะ แม็กค่ะเย็บค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเราไปประกบกันเดี๋ยวฟ้าก็จะได้ตัดออกอีกอยู่นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะคือทำเตรียมไว้อันนี้จะเป็นความกว้าง6เซนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว พับครึ่งค่ะหาจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็พับเฉียงลงหนึ่งแล้วก็พับตรงลงมาค่ะจะได้เป็น มุมแหลมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ฟ้าตัดก่อนเพราะว่ามันยาวฟ้าถึงจะเย็บง่ายนะคะ คนอื่นเขาอาจจะเย็บก่อนแล้วค่อยตัดนะคะก็ไม่ได้เฟกนะคะไม่ได้นั่นแล้วแต่ความถนัดอะเนาะ นะคะ จากนั้นนะคะ6ความกว้าง6กับ6นะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาทำ ใส่กันประกบใส่กันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ให้เขาทั้งสองดูเท่าๆกันประมาณนี้นะคะจากนั้นฟ้าจะแม็กค่ะเย็บค่ะ แล้วฟ้าจะตัด ตรงขอบเขาออกนะ แล้วก็ตัดตรงฐานให้เท่ากันกับ ตัดขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจากนั้นนะคะ เดี๋ยวสาธิตอีกรอบ จากนั้นเราก็จะมา จัดใส่ตรงนี้มองเห็นไหม เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ นะ สมมุติเนาะ คือฟ้าเสียบแล้วแหละเห็นไหมมันจะเป็นฐานประมาณนี้ แล้วก็จะวางอันนี้ฐานแรกชั้นแรกนะคะเพื่อนๆชั้นแรกนะ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วทีนี้ มันเป็นกระทงฐานกว้างฟ้าก็จะทำเป็น ชั้นที่2นะคะชั้นที่2เราก็จะมาวาง แบบนี้นะคะมองเห็นไหมนะแบบนี้ นี่ก็จะได้ชั้นที่2นะคะให้ปลายเขาเสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะใช้ เข็มนะคะ เข็มหมุดกลัดลงไปค่ะ ปึ๊บ บอกเลยว่าทำกระทงนี่เปลืองเข็มหมุด มากๆเลย แต่ถ้าไม่อยากเปลืองเราก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะเพื่อนๆกลัดก็ได้ แต่ฟ้าชอบเข็มหมุดค่ะมันกลัดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมวัตถุพับต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ทีฟ้าก็เตรียม 6 เซนกับ 6 เซนประกบกันแบบนี้นะคะ เราก็แม็กใส่กันตัดเรียบร้อยตัดขอบนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปใส่นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาทำตัวนี้ให้ดูนะคะ กลีบ ดอกกล้วยไม้เล็กๆนะคะ ก็ เราจะเอานี่นะคะ ดอกกลีบเขานะคะ อุ้ยเบ้าไทยบอสัตเอาเล่าเลยพี่น้อง นี่ละจ้า เอา เด็ดกลีบเขาออกจังซี่ละจ้า บือ นะคะ ขออภัยทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนี้ อย่าว่ากันเด้อ <laughs> แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอาอยู่ใส่ละ นี่นะคะ เราจะเอา 6 เซนแผ่นใหญ่นะคะ 6 เซนแล้วก็ 5 เซนที่เราเตรียมไว้นะคะ ความกว้างนะคะ ประกบกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะจ๊ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแบบนี้ใส่กันค่ะ ให้ได้ขนาด นี้ความสวยงาม พับเข้านะคะ ปึ๊บ พับกลีบเขาเข้าอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บค่ะ ปึ๊บ ฟ้าเย็บ3เลย กลัวไม่แน่นนะคะ นี่นะคะ ก็บิดก็เบี้ยวบ้าง <laughs> มือใหม่หัด มือใหม่สมัครเล่นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่มือชำนาญนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนที่ฟ้า เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำอีก ที่จริงเราไปซื้อเอาก็ได้นะคะ มันง่ายแม่นบ่ล่ะเพื่อนๆ เราไปซื้อเอาก็ได้นะคะเนาะ แต่ว่าฟ้าก็อยากจะลองฝึกทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำได้ที่จริงเราก็ลงทุนซื้อดอกไม้นะคะ ดอกไม้ใบตองฝากกระซื้อนะคะ แล้วก็ส่วนไม่ซื้อก็มีแต่ส่วนมากจะซื้อค่ะทุกคน แต่มัน อยากทำอะค่ะทุกคน นะมันจะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เราพับเข้าหากันแล้วเราก็จะเย็บ พอเย็บ3รอบเลย เปลืองแม็กมาก นะ โอเค เราไปดูวิธีทำกันค่ะทุกคน อันนี้ฟ้าก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ ของดอกไม้ของฟ้าจะมีหลายสี เพราะว่าฟ้าจะทำ4กระทงนะคะ ทุกคนก็จะมี กล้วยไม้ม่วง แล้วก็จะเป็นกล้วยไม้เหลืองสวยไหมคะ แล้วก็จะมีดอกดาวเรือง แล้วก็จะมีดอกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาชื่อเขาก่อนนะ หนูจำชื่อเขาไม่ได้ขอโทษจริงๆ ก็จะมีใบเตยนะคะ เราจะดูว่า4กระทงของฟ้าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวติดตามช่วงท้ายๆนะคะทุกคน
ปึ๊บ เราจะวางไปเรื่อยๆนะคะให้เต็มรอบเลย ปักปึ๊บ ปักให้แค่นั้น จะลุ่งหรือจะล่วงคะเพื่อนๆ ปกติงานฝีมือก็ไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าอยากลองทำดูค่ะเพื่อนๆ มันได้ฝึกสมาธิด้วยนะคะจริงๆ เราก็จะได้ประมาณนี้เต็มแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ สองฐานค่ะเพื่อนๆสองฐานพอ จากนั้นเราจะมาวาง ก็จะเอาดอกกล้วยไม้สีม่วงของเราที่เตรียมไว้นะคะปักลงไปค่ะ ทีนี้ เข็มเราเริ่มจะเยอะละเราใช้ด้วยกันนี่แหละ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะปักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วต้องถอด แล้วเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะได้แล้วนะคะฟ้าติดเสร็จแล้วเราก็จะได้กระทงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
รอดไหมทุกคน <laughs> พอได้ไหมคะ นี่ ถึงเที่ยงแล้วนะคะเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเพิ่งจะได้กระทงแรกอะทุกคน นี่ฟ้าต้องทำอีก3กระทงจะรอดไหมคะเนี่ย ทันไหมเนี่ย จากนั้นนะคะเสร็จแล้วแล้วฟ้าก็จะทำเป็นใบตองกลมๆอย่างนี้ปิดฐานเขาแล้วเราจะมาปักดอกไม้กันนะคะ กัดไว้ โอเค จากนั้นเราจะใส่ธูปกับเทียนก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาปักธูปกับเทียนนะคะ ฟ้าก็จะปักเทียนลงไปค่ะ แล้วก็ธูปค่ะ โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ดอกไม้กันเลยค่ะเพื่อนๆเริ่มจะร่วงแล้ว <laughs> นี่เรามาตกแต่งดอกไม้เลยค่ะ ดอกไม้เราเป็นสีม่วงนะ แล้วก็จะค่อยๆวาง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วได้แล้วนะคะ กระทงกล้วยไม้ของฟ้านะคะ ผ่านไหมคะทุกคนพอได้ไหม เสร็จแล้ว ได้แล้วจ้ากระทงลอยของเราวันนี้นะคะ ขาดแต่คู่นะคะ คู่มีหรือยัง คู่มีหรือยังนะคะ อันนี้เป็นกระทง ดอกกล้วยไม้เนาะ เอาง่ายๆ กระทงดอกกล้วยไม้ ใบตองดอกกล้วยไม้ สวยไหมคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปของฟ้าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันน้ำเลยนะคะ เจอกันเย็นนี้นะคะที่ไหนดี <laughs> ยังไงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอทำต่ออีก 3 กระทงค่ะ จะทันไหม นี่กระทงแรกถึงเที่ยงเลยค่ะทุกคน ถึงเที่ยงเลย ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chotika Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy วันลอยกระทงนะคะ แล้วก็ happy วันฮาโลวีนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย